รถแมคโครผมก็ยังแนะนำให้ใช้นะครับ เพราะว่าเรื่องราคาก็สู้เครื่องจักรแบรนด์อื่นๆได้ ฉะนั้นก็ผมว่าแบรนด์ XCMG นี้น่าจะถือว่าเป็นตอบโจทย์ครับ ผมนายสรัญยูรักมิตร บริษัทอานามีโลจิสติก สองศูนย์หนึ่งห้า ครับ ทำโลจิสติกเป็นหลัก โลจิสติกสายยาว วิ่งรถพื้นเรียบ รถน้ำมันปาล์ม รถปูนผง ก็คือทำลานจอด ซื้อที่ทำลานจอด แล้วก็เช่าแมคโคร พอเช่าปุ๊บก็เห็นมัน มันน่าจะมีของตัวเอง ก็เลยคันแรกก็ซื้อมาเพื่อที่จะมาปรับที่ถมที่ทำลานจอด มีรุ่น สิบสาม ตัน กับรุ่น ยี่สิบ ตัน
รูปลักษณ์รถและก็การใช้งานนะครับ อย่างแรกเลยที่เราเลือกสองก็คือน่าจะเป็นราคา สามก็คือเซลล์มีส่วนมากก็คือในการตัดสินใจอะครับ เพราะว่าสมมุติเราได้รถดีแต่การดูแลไม่ดีมันก็ พอเกิดปัญหาปุ๊บมันมันลำบาก
XCMG เนี่ยเป็นแบรนด์ของจีน และก็เป็นแบรนด์ของที่รัฐบาลจีนเขาใช้เยอะในประเทศจีนก็เลยมั่นใจก็เลยตัดสินใจซื้อ ก่อนซื้อเนี่ยก็ต้องให้เซลล์ เพราะเซลล์เป็นคนพูดคนแนะนำ และหลังจากนั้นผมก็ไปหาข้อมูล พอซื้อมาแล้วพอใช้ก็ถือว่าใช้ดี ก็เลยซื้อตัวที่สองต่อ เพราะมันค่อนข้างจากโปรโมชั่นที่ได้มาเงื่อนไขที่ได้มาเพราะโปรโมชั่นการดูแล maintenance พี เอ็ม อะนะ ก็ถือว่าโอเค ก็คุ้มครับผม การบริการที่ผ่านมาผมเองไม่ได้อยู่หน้างานนะ แต่เท่าที่ฟังจากลูกน้องก็โอเคครับ ไม่มีปัญหาการบริการถือว่าดี
อ่าบริการดีแล้วก็ปรึกษาได้ยี่สิบสี่ชั่วโมง คือรถมีปัญหาอะไรปุ๊บโทรได้ตลอดเลย ก็คืออยากฝากกับผู้ที่สนใจนะครับอ่ารถรุ่นอ่า XCMG เป็นหนึ่งในผู้ใช้ก็คือเขาก็ยืนยันว่าดีมากครับ แล้วก็ การบริการดีมาก
ถ้าพูดถึงเครื่องจักร รถแมคโครผมก็ยังแนะนำให้ใช้นะครับ เพราะว่าเรื่องราคาก็สู้เครื่องจักรแบรนด์อื่นๆได้ แบรนด์ดังๆได้ แรง กำลังก็ถือว่าใช้ได้ไม่แพ้ใคร ฉะนั้นก็ผมว่าแบรนด์ XCMG นี้น่าจะ ถือว่าเป็นตอบโจทย์ครับ ตอบโจทย์ถือว่าใช้ได้ คุ้มกับราคาครับผม
จบเลยที่เรา
China Machine